เตือนภัยมิจฉาชีพปรับกลยุทธ์ใหม่อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้มีคนหลงเชื่อจำนวนมาก WonderDA story เตือนภัยสรุปครบจบคลิปเดียว ฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ด้วยนะคะ ดามีวิธีป้องกันให้ทุกคนฟังจบรับรองว่าไม่โดนมิจฉาชีพหลอกแน่นอนค่ะ ประเด็นแรกค่ะ ยังมีมิจฉาชีพเอาคลิปดาดูดไปลงยิง ad นะคะ อย่างคลิปนี้เนี่ย ดาให้กำลังใจคนที่เป็นหนี้นอกระบบเนี้ยค่ะ ก็เอาไปยิง ad แล้วก็ชวนคนนะคะทักไปหาเพจสุดท้ายนะคะ ก็ชวนไปเล่นการพนันแล้วก็สูญเงินจำนวนมากเลย ดังนั้นอันเนี้ยดาไม่รับผิดชอบนะ ถ้าเกิดกรณีเสียหายอะไรเกิดขึ้นไปแจ้งความได้เลยเพราะดาก็แจ้งความดำเนินการแล้วค่ะ กลยุทธ์ที่ 2 มิจฉาชีพมักจะแอบอ้างชื่อเสียงของผู้ที่โด่งดังในวงการลงทุนนะคะ มายิง ad ทำการ์ดแบบนี้ มีข้อความเชิญชวนแอบอ้างหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้แล้วก็บอกว่าเริ่มต้นแค่นี้ สุดท้ายพอทักไปในเพจเจอแบบนี้ค่ะ ชวนเล่นกิจกรรมรับโบนัสพิเศษ แล้วก็ฝากทุนเนี่ยก็จะได้ค่าคอมเท่านั้นเท่านี้ แต่สุดท้ายสูญเงินกันไปหลายแสนหลายล้านบาทเลยค่ะ มีการแอบอ้างกองทุนทองคำโอ้โห เอาชื่อเสียงบริษัทเขามายิง ad อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้ทักหาแอดมินสุดท้ายก็ให้ add ไลน์ตามระบบค่ะ โดนหลอก เปิดเพจใหม่ปลอมตัวเป็นคุณพอภัทรพลแล้วก็มายิง ad กันนี้ก็มีค่ะ มาสอนวิธีการเกษียณมือใหม่ก็รวยขึ้นได้ สุดท้ายก็ทักไปชวนเล่นการพนันอีกมิจฉาชีพหลอกกันแบบเจ็บแสบมาก มีการหลอกเป็นคุณวิกรมกรมดิษฐ์อีกด้วย โอ้โห ชวนให้คนทักไปเต็มที่มาก แต่สุดท้ายก็หลอกนะ ทุกคนคะ การซื้อขายกองทุนรวมเนี่ย เปิดพอร์ตเขาไม่มายิง ad แบบนี้หรอกค่ะ ไม่มาแอบอ้างบุคคลเหล่านี้หรอกค่ะทำเป็นหลอกลวงเงี้ย สุดท้ายก็ชวนทำภารกิจ หลอกเงินคุณออกจากกระเป๋า นี่ยิง ad ใน story เลยนะ มาทุกทางเลยอะแล้วรู้ไหมทำไมดาต้องเตือนภัยดูสิคะ ยังมีคอมเมนต์สนใจสนใจสนใจแบบเป็นพันพันคอมเมนต์อะคุณหยุดพฤติกรรมแบบนี้เด็ดขาด และใช้สติโดยด่วน เงินมันไม่ได้มาได้ง่าย ๆนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณก่อนการลงทุนค่ะ วิธีการนะคะดาอยากให้ทุกคนกด report ไปเลยบอกว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ เวลาคุณเจอโพสต์นี้ใดๆก็ตามในโซเชียลมีเดียค่ะ ตราบใดที่คุณมีสติเฉลียวใจเอะใจ ถามคนรอบตัว search หาข้อมูลก่อนก่อนที่จะตัดสินใจโอนเงินหรือจะกระทำอะไรลงไป รับรองว่าคุณไม่มีทางโดนมิจฉาชีพหรอกค่ะ WonderDA story เป็นห่วงคุณจริง ๆ นะคะ ดาฝากกดติดตามแชร์ repost ด้วยหรือว่าคุณเจอมิจฉาชีพหลอกลวงมาแบบไหน อยากให้ดาทำคลิปเตือนภัยเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ดาอัพคลิปพลังบวกทุกวันค่ะ